ไปเบิ่งขิงขี่กระต่ายหมุนโอ้ยอย่ามาหัวใจ พระเจ้าสิเห็น พี่พี่มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่เอ้ย
สวัสดีพี่น้องปองไปมื้อนี้อ่าแม่ครัวเพิ่นกับพา มาเบิ่งอีหยังล่ะนี่เนาะเพิ่นว่าโอ้ยมีของดีอีกว่าซั่นมีของดีให้เบิ่งว่าซั่น มันคืออีหยังล่ะแม่นี่
โอ้ย บ่เว้าเด้อบ่เว้าโม่เพิ่นสิได้ยิน ขิงขี่กระต่าย
โอ้ยขิงขี้กระต่ายเพิ่นว่าพี่น้อง นอจวดทวดเจียดเจียดขึ้นมาแหละพี่น้องนี่โอ้ยกินกับแกงหน่อไม้นี่แซ่บว่าซั่นเด้อนี่ ขิงขี้กระต่ายแต่กี้มันอยู่แต่ในดงในป่าบะฮะนี่มันมาอยู่เฮือนคนละพี่น้องกระต่ายอยู่น้ำเฮือนคนอยู่น้ำดงเขาจะเอากินเบิดแล้วพี่น้อง บ่เหลือแล้วนี่นี่เพิ่นเอามาปลูกใส่ล้อรถอัน ล้อยางรถยนต์เก่านี่พี่น้องนอจวดทวดเจียดเจียดเลยโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนของเพิ่นอีหลี ปลูกเอียงกระดกปลูกเอียงกระงามเนาะ บักสมโอเพิ่นก็จบจบเนาะวนเวียนแต่อยู่เฮือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องบ้านเพิ่นมีของดี บักม่วงก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆบักสมโอก็หน่วยใหญ่หน่วยปุ่มหน่วยดก